ในการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เครือข่ายชุมชนที่ได้รางวัลชนะเลิศได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่ เครือข่ายการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำระดับชุมชนบ้านลิ่มทองจังหวัดบุรีรัมย์ ในอดีตบ้านลิ่มทองเคยประสบปัญหาน้ำแล้งน้ำหลากมามากกว่า สี่สิบ ปี ขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตร คนในชุมชนมีหนี้สินและย้ายถิ่นฐานเพื่อประกอบอาชีพ ชุมชนบ้านลิ่มทองได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้เพื่อบริหารจัดการน้ำโดย ทำคลองดักน้ำหลากเพื่อเชื่อมโยงแหล่งน้ำ ระยะทาง สามสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร เชื่อมต่อสระแก้มลิงและสระน้ำประจำไร่นา รวม เก้าสิบหก สระ ทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นรวมมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตร ปรับโครงสร้างถนนให้เป็นที่รับน้ำแล้วส่งไปยังสระแก้มลิงหรือถนนน้ำเดิน รวมทั้งทำการปรับวิถีการผลิตแบบทฤษฎีใหม่ร่วมคิดร่วมผลิตร่วมขาย ต่อมาชุมชนบ้านลิ่มทองได้ขยายเครือข่ายความร่วมมือจากหนึ่งชุมชนพื้นที่ สามพันเจ็ดร้อย ไร่ไปยังสามตำบล ครอบคลุมพื้นที่ หกหมื่นหกพันสามร้อย ไร่ของตำบลหนองโบดตำบลชุมแสงและตำบลทุ่งแสงทอง โดยในระยะที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ พื้นที่ สามพันเจ็ดร้อย ไร่ ระยะที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พื้นที่ เจ็ดพัน ไร่ ระยะที่สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พื้นที่ สองหมื่น ไร่ ระยะที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่ หกหมื่นหกพันสามร้อย ไร่ หลังจากที่ชุมชนบ้านลิ่มทองนำการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริมาใช้ ชุมชนสามารถป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมน้ำแล้งได้ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ และบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ วางแผนการใช้น้ำเพื่อการผลิตได้ตลอดทั้งปีมีความมั่นคงทางอาหารผลผลิตเพียงพอมีเหลือแบ่งปัน มีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้า เท่า ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า เท่า และแรงงานคืนถิ่นกลับมาอยู่ในชุมชน การบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริได้พลิกฟื้นผืนดินและพลิกชีวิตของชาวชุมชนบ้านลิ่มทอง ให้อยู่ดีกินดี สามารถดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างยั่งยืน